มีจับมือกันบ้างอะไรอย่างงี้ไปไหนมาไหนอะไรอย่างงี้
คือจริงๆเดินไม่ไหวไม่ใช่เหรอ
<laughs> จริงเหรอคะ พี่นกแก้ข่าวเลยสิคะ
ไม่ก็แบบว่าก็ดีอะค่ะก็ดีก็คือเขาจะชอบเดินจับมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีก็ก็เขินๆเหมือนกันพออายุมากขึ้นก็เขิน
อืม อืม อย่างวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพี่นกให้ความสำคัญยังไงบ้างคะพี่
<laughs> ไม่ค่อยนะ
อืม
ไม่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 เน้น
ส่วนที่ผ่านมาก็ ก็เป็นปกตินะครับปกติ
อืม
รู้สึกว่ามันเป็นเทศกาลเสียเงินมากกว่า <laughs> แบบว่าดอกไม้ก็แพงอะไรก็แพงแต่มันก็แบบโอเคมันก็เป็นเป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็สนุกดีแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้แบบซีเรียสเน้นว่าเฮ้ยวันนี้มันต้องแบบสำคัญที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำทุกวันให้มันดีๆดีกว่า
<laughs> อืม อืมอย่างคู่เราเนี่ยถือว่าเป็นคู่รักที่แบบว่าอยู่ในวงการบันเทิงคนจับตามองหมายถึงแบบที่ผ่านมาหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในวงการนี้ถูกจับตามองคู่เราต้องฝ่าฟันอะไรที่เยอะกว่าคนอื่นบะอะไรบ้างยังไงบ้างคะพี่
อ่ะพูดบ้าง <laughs> เห็นพูดอยู่คนเดียวอ๋อ
พูดไปแล้วให้ให้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อเมื่อ
ก็
ก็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 คงเป็นเรื่องที่ถูกจับตามองแล้วแหละครับเพราะว่าพอถูกจับตามองปั๊บทำอะไรขยับตัวก็จะเป็นเรื่องเป็นราวเป็น
ค่ะ
ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็ก็ ก็ โดนกระแสของพวกพี่ๆน้องๆนักข่าวนี่แหละบางคนปั่นขึ้นมาบ้างหรือว่านู่นนี่นี่นั่นหรือว่าบางทีอาจจะ อาจจะไปฟังคนนู้นคนนี้มาแล้วก็มาสรุปรวมกันยำให้เป็นเรื่องเป็นราวบ้างอย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนแบบพอคู่ที่เป็นดาราด้วยกันนักแสดงด้วยกันมันก็จะเหมือนแบบมันมีสูตรของมันว่าเอ๊ะ ทำไมอยู่ด้วยกันนานเอ๊ะทำไมมีข่าวเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแบบคือปกติเกินไปก็ก็ต้องมีข่าว <laughs> ไม่ปกติก็เป็นข่าวอะไรเงี้ยมันก็คือถูกจับตามองตั้งแต่แบบเริ่มจับคู่จนกระทั่งมีลูกอ่าดูครอบครัวเป็นยังไงลูกเป็นยังไงคือมันเหมือนว่าทุกอย่างมันต้องอยู่ในสายตาคนอื่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้มันก็ถามว่ามันมันมีส่วนกับ การใช้ชีวิตของเราไหมมีส่วนว่าด้วยหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คงตรงเนี้ยที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันต้อง ดูแลไปด้วยกัน <laughs> ดูแลชื่อเสียงตัวเองด้วยดูแลครอบครัวตัวเองด้วยอะไรเงี้ยตรงนี้มันก็คงยากกว่าชีวิตคนอื่นๆนะคะนึกว่าอย่างแต่ว่ารายละเอียดแล้วมันก็ชีวิตคู่มันก็คงเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าพอเราเป็นนักแสดงมันแบบ มันอยู่ในสายตาคนอื่นนะคะเขาอยากรู้ไปหมดว่า ข้างนอกเป็นยังไงข้างในบ้านเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหนื่อยกว่าคนอื่นนิดนึงค่ะ
แต่ว่าบางข่าวที่
หันทางนี้นิดนึงนะคะแสงมันเข้าทางนี้อ่าพี่พี่นกต้องไปอ่าพี่ติดนิดนึงนะคะโอเค ตัวนิดนึงนะคะ
เด็กที่เราไม่จับกัน คุณชอบจับกันเอง
ใช้แล้วค่ะโอเค จะรบกวนพี่นกแตะบ่าพี่นกนิดนึงได้ไหมคะ อ่าอ่า โอเค